สวัสดีครับ อากาศฮ้อนๆ ครับทุกๆ คนครับ ทางใดฮ้อน ทางใดฝนตก ทางใดหนาวก็คอมเมนต์มาเลยครับ แต่ทางนี้ฮ้อนฮ้อนครับทุกคนครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมสิให้เบิ่งบรรยากาศตั้งแต่พุ้นล่ะครับ วันที่ 12 13 14 15 พุ้นล่ะครับ รวมๆ กันมาครับ ก็เป็นบรรยากาศที่ผมไปเล่นสงกรานต์ในเมืองสกลนครอะนะ เขาก็จะมีจัดบูธจัดศูนย์อาหารให้กินเลย หม่อง เขาฮ้องหยังล่ะ ขายเครื่องขายของหั้นนะ ให้กินให้นั่งให้เล่นนะครับ คนที่เล่นสงกรานต์กลางเว็นละเมื่อย เล่นหัวค่ำละเมื่อยก็ไปนั่งกิน แล้วก็จะมีคอนเสิร์ต มีดนตรีให้เล่น แล้วก็มีอิหยังก็เขาฮ้องปาร์ตี้โฟมบ่ ก็มีฉีดน้ำละอองน้ำ ก็ถือว่าจัดได้ เขาฮ้องหยังล่ะ ถือว่าจัดได้ก็พอสมมาพอควรอยู่ครับ พอน่าเล่นอยู่ เพราะว่าคนไปเล่นมาเขาก็มากิน มาเมื่อยมากินมาเล่นอะนะ อยู่หม่องไอ้ลาน ร.9 ของสกลนครนะครับ หน้าศาลากลาง นั่นละ สำหรับคลิปนี้ผมก็บ่ได้ไปเที่ยวไสครับ ที่สิให้เบิ่งนี่ก็ส่วนมากก็อยู่ในสกลนครนี่แหละ ก็เล่นในเมือง แล้วก็ไปเล่นกกปลาซิวครับ กกปลาซิวนี่ก็แนะนำเลยครับ มีสามที่ครับ หม่องคือหม่องกกปลาซิวเลย หม่องที่ อบต. เพิ่นเฮ็ด แล้วก็หม่องที่สองก็คือหม่องสะพานบุญ สะพานบุญนี่ก็เป็นสะพานที่หลวงตาบุญชุ่มเพิ่นไปเฮ็ดไว้นะ เพิ่นไปสร้างต่อนะ ให้มันแล้วนะ เขาก็เปิดเป็นหม่องท่องเที่ยว คนก็ไปเที่ยวหลายคือกันครับ แล้วหม่องที่สี่ครับ ซิกเนเจอร์ครับ ไฮไลท์ก็คือกกโด คนไปเที่ยวหลายหลาย อากาศเย็นเย็นเขาว่า แต่ผมบ่เคยไปเด้ <laughs> ผมบ่เคยไป ผมไปแต่สะพานบุญซื่อๆ แต่เดี๋ยวผมสิไปอยู่หลังจากนี้แหละ หลังจากลงคลิปนี้แหละ ผมก็จะไปอยู่ หลังจากสงกรานต์นี่ครับ ก็โอเคครับ เดี๋ยวให้เบิ่งบรรยากาศที่ผ่านมาตอนบ่าวนายอยู่บ้านเนาะ ก็ถือว่าเป็นบ่าวนายอยู่บ้านเนาะ แล้วก็เดี๋ยวก็จะให้เบิ่งตอนนี้ผมเฮ็ดกับข้าวครับ บ่แม่นกับข้าวดอก เฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้น ว่างๆ ครับ ตอนอยู่บ้านก็เลยเฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้นกิน แล้วก็แบ่งผู้นั้นผู้นี้ไป ก็เฮ็ดหลายอยู่ดอกครับน้ำยา แต่ว่าข้าวปุ้นผมซื้อมาโลหนึ่ง เดี๋ยวก็ไปเบิ่งภาพบรรยากาศกันครับ แล้วก็จั่งเบิ่งน้ำยาข้าวปุ้น
สวยขยี้ใจ เชิญ
<laughs>
ได้ทิป 100 แล้ว ขอบคุณพี่สวยให้ทิป 100
เนาะ ทันดิ จ้า โอ้ย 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 เต็ม ขอน้ำหน่อยเต็มหน้าผู้สาวเลย เฮ้ย
โอ้ยเนียนนะเนาะผู้สาวเนาะแก้มเนียนแท้เนาะ โอ้ยเยี่ยมเลย โอ้ย ออกไลฟ์สดสาระวิโอ โฆษณาให้ รู้นะสาระวิโอนะ แม่บอกเคยเห็นก็บอก
อย่างนี้สุดท้ายว่าไง
โอ้ย
ไหนๆมาทางนี้แล้วบ่มีเมีย รอบ่นานดอกเด้อบ่ต้องเสียเผลอเจอกันไหม คำก็เอ่ยเสียสาวให้ไม่แคร์ใคร ทั้งที่รู้อยู่แก่ใจ ว่าไม่มีเมียแล้วยังอุตส่าห์
ตรงนี้แหละ
ด้วยความรักถูกแต่เมียรักลูกแล้วยังถูกเธอทั้งข้างยังสู้ไหม
ใคร ไม่กำลังคิด
วันใดละถ้ามีโอกาส ไอ้สิลอยฝากทำได้ จะไปกอดพร้อมน้องให้ชื่นใจ
ต้องหาหมวกใส่แล้วมืด
ตำแหน่งอะไรก็ไม่ดีเหมือนกัน ความสัมพันธ์ เราอย่ากลัว ใครว่าชั่วก็ช่างเขาชาวบ้านหน่อยนี่บ่
มัว
จะไม่รักใครที่ไหนเลยจะไม่รักใครที่ไหน
ออกมารยาทงาม เออไปไป ไปตามเอ้ยไป
ไม่
เอ้าก็มีกูจริงด้วยนะ
ไม่หรอก
เอาเหรอ
ฉันรักเธอสุดชีวา
ของอีหยัง
ฉันรักเธอสุดชีวาตราบน้ำก็
เที่ยวอะไรสักอย่าง เดี๋ยวกูแอบ
จะไม่รักใครที่ไหน
ไม่ได้ดังเท่าเป่าโดมนะเป่าโดมดังกว่าช่องสกลเรานี่แหละ
ให้เธอนี้ไม่แพ้ไม่ข้ามกัน ให้เธอรู้ตัวว่ามีคน
ไม่เหรอ
คงอย่างฉัน
อะ
ผมถามนิดเดียวว่าคุณเอารถมาแล้วคุณจะกลับยังไงถ้าคุณลืมกุญแจไว้ที่นี่ อยากจะขอให้เธอสัญญาว่าเธอจะไม่ทำให้ฉันต้องเสียใจ ต่อความรักของเราอย่างนี้ใช่ไหม
เขาไปซื้อของ เสี่ยวโทรศัพท์เพิ่นเด้ดำ พ่อก็บ่ใส่ ถ้าเราตั้งใจแล้วเรากั้นใจเนาะ พลาสติกเนี่ยนะมันมาแค่ชั่วโมงหนึ่งก็หมด
จากนี้อ๋อไปโน่น ไหน เฮ้ยเขาจะมาเอาเรือแล้วอาจารย์
เดี๋ยวครับ
น้ำกำลงหนองหาน แล้วก็ไปเป็นน้ำกำ ก็ไปในบ้านโคกนะที่เม็ดทรายเม็ดเซย
นี่ครับ อากาศร้อนๆ เฮ็ดข้าวปุ้นกินครับ ซื้อปลาทูมา สามเข่ง หกโต เข่งละ 30 บาท แพงแพงปลาทูก็ได้ กับลูกชิ้นกับตีนไก่ครับ อันนี้ก็เฮ็ดเรียบร้อย ตักใส่นี่เรียบร้อย ก็ว่างๆ ครับ บ่มีเวียกครับ อยู่บ้าน ได้เฮ็ดข้าวปุ้นกินเล่น เฮ็ดให้ผู้นั้นผู้นี้กินนำ มันหลายก็แจกครับ ตื่นสวยมื้อเช้านี่ว่าจะไปซื้อบักถั่วบ่ได้ครับ ได้ผักส่ำนี้มา <laughs> ตลาดวายซะก่อน ได้ผักบุ้งมาลวกกับผักกะหล่ำกับผักโหระพาบ่ สำหรับข้าวปุ้นก็บ่ได้ซื้อมาหลายครับ ซื้อมาโลเดียว 1 กิโล แต่ว่าเฮ็ดน้ำหลายเพื่อไปแจกผู้นั้นผู้นี้ก็ให้เขาซื้อกินเอานะ ให้เขาซื้อข้าวปุ้นมาใส่เอานะครับ ก็โอเคครับ ท้ายคลิปก็ประมาณนั้นแหละครับ เฮ็ดจนแล้วล่ะครับ จั่งได้ถ่ายให้เบิ่ง การตอนเฮ็ดมันร้อนมันยุ่งยากก็เลยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งครับ ร้อนร้อน เบิ่งแต่หน้าผมก็ฮู้ครับ ก็อีกอย่างหนึ่งครับ ฝากครับ เทศกาลสงกรานต์ก็คือผู้ใดที่แบบว่าบ่ได้มาบ้านมาช่องก็ฝากครับ โทรมาเล่นบ้านก็ได้ครับ ผู้ใดที่บ่ได้มา หรือว่าผู้ใดมาก็มีเงินมีทองเล็กๆน้อยๆก็ให้พ่อให้แม่ให้น้องให้นุ่งให้ลูกให้หลาน หรือว่ารดน้ำดำหัวผู้เฒ่าจั่งซี้นะครับ ก็ถือว่าเฮาอาจจะบ่ได้เฮ็ดหยังมากมาย แต่ว่าก็ยังเป็นแบบว่า อย่างน้อยก็เฮ็ดให้คนที่เขาได้รับเนี่ยเขาชื่นใจครับ แล้วก็อย่างน้อยก็คือเฮ็ดให้เจ้าของมีความรู้สึกดีนะครับ ก็ว่ากันไปครับ ผู้ใดมีความรู้สึกดีแนวใดก็เฮ็ดแนวนั้นครับ ก็บ่ได้บังคับกัน เดี๋ยวผมก็อาจจะหลังสงกรานต์พู้นล่ะครับ อาจจะเมือบ้าน อาจจะนั่นนี่ไป ก็ว่ากันไปครับ ก็ตามสะดวกกันล่ะครับ แต่ว่าเฮาก็เฮ็ดให้มันดีที่สุดครับ เพื่อความ เขาฮ้องหยังล่ะ เพื่อความสบายใจของเจ้าของ เพื่อความสบายใจของพ่อของแม่ ของผู้มีพระคุณ ของพ่อใหญ่แม่ใหญ่นะ ก็ว่ากันไป จักผมก็เว้าบ่เป็นคือกัน ก็ตามนั้นล่ะครับ อย่างน้อยๆ เฮาก็ได้มีพลังสู้ต่อครับ คนที่เฮาเฮ็ดให้เขา เขาก็ได้มีความสุขเพิ่มขึ้น ไป ขอบคุณทุกคนครับ